สวัสดีค่ะ พบกับดิฉัน สายสวรรค์ขยันแย่ เมื่อคืนที่ผ่านมาได้มีเหตุก่อการร้าย Bioterrorism ที่โลกต้องสั่นสะเทือนอีกครั้ง กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงวัว ได้ส่งจดหมายที่บรรจุเชื้อ Bacillus anthracis with gram positive bacteria with capsule เข้ามาในรัฐสภาทำให้นายกและรองนายกรัฐมนตรีอีกสองท่านเสียชีวิตลง ส่งผลอย่างยิ่งถึงความมั่นคงของประเทศ
จากหลักฐานกล้องวงจรปิดและผลทางนิติเวชพบว่าสปอร์ที่อยู่ในซองจดหมายนั้น เป็นสปอร์ของเชื้อที่มีชื่อว่า Bacillus anthracis และอาวุธของเชื้อตัวนี้ก็ประกอบไปด้วย สอง องค์ประกอบด้วยกัน คือ หนึ่ง. แคปซูลมีไว้ใช้ในการป้องกันการฟาโกไซโตซิสของฟาโกไซต์ และ สอง. แอนแทรกท็อกซิน อาวุธร้ายกาจที่ทำให้เนื้อเยื่อของเราเกิดการบวมและตายในเวลาถัดมา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ จึงทำให้ท่านรองไมกี้ ซึ่งได้รับสปอร์ผ่านทางบาดแผลที่บริเวณใบหน้า เกิดแผลลักษณะที่เรียกว่า eschar คล้ายกับโดนบุหรี่จี้ โดยทั่วไปแล้วผู้ที่ได้รับเชื้อนี้จะมี mortality rate ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่โชคร้ายท่านรองไมกี้ต้องอยู่ในกลุ่มคนส่วนน้อยที่เสียชีวิต ส่วนท่านรองปรินเซสนั้นได้รับเชื้อหรือสปอร์ผ่านทางการกิน เราเรียกการติดเชื้อแบบนี้ว่า gastrointestinal anthrax ส่งผลทำให้ลำไส้มีลักษณะบวมโต และเกิดแผลจนลำไส้ทะลุ อาการรุนแรงมากจนเสียชีวิตในเวลาถัดไป และสุดท้ายท่านนายกจิ๋วได้รับเชื้อหรือสปอร์ผ่านทางการหายใจทำให้เกิดโรคที่เรียกว่า inhalation anthrax หรือ Woolsorter disease ส่งผลทำให้ต่อมน้ำเหลืองบริเวณ mediastinum บวมโตขึ้น เรียกอาการที่เกิดขึ้นนี้ว่า widening mediastinum และเกิด respiratory failure เสียชีวิตในเวลาถัดมา มาฟังความเห็นจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันครับ ครับ ก็สำหรับแบคทีเรียใน genus Bacillus นะครับ General Property ของมันก็มี สี่ ข้อด้วยกัน ก็มันจะเป็น gram positive เพราะว่าเราย้อมสีแกรมแล้วมันติดสีเป็นสีน้ำเงินตามรูปนี้ เป็น bacilli เพราะว่าลักษณะหน้าตามันเหมือนเป็นแท่งหนึ่งแท่งเราเลยเรียกมันว่าเป็น bacilli หรือ rod shape เป็น aerobe เพราะมันเป็นแบคทีเรียใช้ออกซิเจนในการดำรงชีวิต และสุดท้ายมันสร้าง endospore ได้ภายในเซลล์ เราเลยเรียกมันว่า N มีการสร้าง endospore นั่นเอง
น่ากลัวเลยใช่ไหมคะท่านผู้ชม ตอนนี้เชื้อแอนแทรกซ์ Gram positive แบคทีเรีย ได้ก่อให้เกิดหายนะอย่างรุนแรง ระบาดหนักในเมืองหลวง ทุกคนควรระวังการติดเชื้อและ toxin ของเชื้อผ่านทาง skin กิน inhale นะคะ อ่านปากนัชชานะคะ skin กิน inhale มันจะทำให้ cyclic เอ เอ็ม พี ของคุณพุ่งสูงปี๊ดเลยล่ะค่ะ ต่อไปพบกับข่าวเศรษฐกิจค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณคุณสายสวรรค์ขยันเย่ มาดูกลุ่มห้างหุ้นส่วนจำกัดที่กำลังเป็นที่น่าจับตามองกันนะครับ ห้างหุ้นส่วนจำกัด Bacillus cereus จะเลือกก้าวไปในทิศทางใดระหว่างผู้ถือหุ้นใหญ่ทั้งสองฝ่ายคือ ฝ่าย toxin ผู้ไม่ทนความร้อนและฝ่าย toxin ซึ่งทนความร้อน หาก Bacillus cereus จำกัดมหาชน เลือกที่จะลงทุนในตลาดอาหารดิบ ทั้งฝ่าย
Heat stable toxin.
จะตีกลุ่ม neuron ซึ่งสามารถรอรับปันผลโวมิตเมื่อผ่านไป สอง ชั่วโมง ส่วนทางฝ่าย
Heat labile toxin.
จะตีตลาดกลุ่มเซลล์ enterocyte ซึ่งสามารถทำให้อีก เก้า ชั่วโมงเกิด diarrhea แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ธุรกิจอาหารดิบต้องใช้เม็ดเงินลงทุนค่อนข้างสูง ดังนั้นหากบาซิลัสกรุ๊ปต้องการลดต้นทุนลง คือลงทุนทางอาหารสุก จะมีเพียงฝ่าย
Heat stable toxin.
เท่านั้นที่จะรอรับปันผลโวมิตหลังจากผ่านไป สอง ชั่วโมง สำหรับวันนี้
พอแค่นี้จ้า
Pop it like a wheelie should. I'm up on your mind, feeling pretty good. Don't stop it, bitch you in my way. Thank you so much. Oh wow, okay.